วันนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครมีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นองค์ประธานและหลังผลการประชุมมีการแถลงข่าวในประเด็นที่น่าสนใจในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตลอดจนการขออนุมัติเพิ่มในตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัด
การประชุมมหาเถรสมาคมที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร มีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นองค์ประธานการประชุม โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม ผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง หลังประชุมนายพงพลโยธินทวีรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำแถลงผลการประชุมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในประเด็นที่ประชุมมีมติแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสอง ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัด ตั้งรองเจ้าคณะจังหวัด ที่ประชุมอนุมัติเพิ่มตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเพิ่ม อนุมัติให้กรรมการมหาเถรสมาคม ปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศ ที่ประชุมรับทราบการจัดงานวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่ประชุมอนุมัติการขอยกวัดร้าง ขึ้นเป็นวัดที่มีพระภิกษุอยู่จำพรรษา
วันนี้มีสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในที่ประชุมนะครับ โดยเริ่มประชุมเวลา สิบสี่นาฬิกาครับเรื่องแรกก็ สมเด็จพระสังฆราชนะครับได้มีพระลิขิต เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครธรรมยุตนะครับ โดย ฝ่าพระบาทได้เสนอแต่งตั้งพระครูสุกิจวิสาร อายุเก้าสิบหกพรรษาเจ็ดสิบห้า ที่ปรึกษาเจ้าคณะแขวงลำพราติวธรรมยุตและเจ้าวาดวัดทิพาวาสเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครธรรมยุตนะครับที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ เรื่องต่อมาสมเด็จพระสังฆราช ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุต โดยเสนอแต่งตั้งพระครูสันตยาภิวัฒน์ อายุเจ็ดสิบเก้าพรรษาห้าสิบแปด เจ้าคณะอำเภอปังโกนธรรมยุตและเจ้าวาดวัดหนองนกกดอำเภอปังโกนจังหวัดสกลนคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครธรรมยุตนะครับที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ เรื่องต่อมาครับสมเด็จพระสังฆราชทรงเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุต โดยเสนอแต่งตั้งพระครูสุวิมลวรยาน อายุ หกสิบสาม พรรษา สี่สิบเอ็ด เจ้าคณะอำเภอปักธงชัยธรรมยุตและเจ้าวาดวัดป่าหนองตาลอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาธรรมยุตที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาสมเด็จพระสังฆราชทรงเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตากธรรมยุต โดยเสนอแต่งตั้งพระครูสุจิตธรรมาภรณ์อายุ หกสิบเจ็ด พรรษา สี่สิบ เจ้าคณะอำเภอเมืองตากธรรมยุตและเจ้าวาดวัดถ้ำดอยลานอำเภอสามเมาจังหวัดตากนะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตากธรรมยุตที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้มีพระลิขิตรายงานแต่งตั้ง ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูลธรรมยุต เนื่องจาก เดิมพระราชวชิระเมตาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูลธรรมยุตได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูลธรรมยุตว่างลง จึงได้แต่งตั้งพระครูวิจิตรศรีลาจารย์อายุ ห้าสิบเก้า พรรษา สามสิบเจ็ด นะครับนตเหกปตบปรด วัดห้วยผุดอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะครับ เจ้าวาดวัดห้วยผุดและรองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูลธรรมยุตให้เป็นผู้รักษาการแทน เจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูลธรรมยุตตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปที่ประชุมมีมติรับทราบครับ ต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลระแหงธรรมยุต โดยเสนอแต่งตั้งเจ้าอธิการเสาสุธัมโม อายุ ห้าสิบหก พรรษา ยี่สิบสี่ เจ้าคณะตำบลระแหงธรรมยุตเจ้าวัดวัดดอยแก้วเทพเนรมิต อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับให้เป็นเจ้าคณะให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลระแหงธรรมยุตที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ครับต่อมาสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศได้มีลิขิต ขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติสาธารณกิจณสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับ โดยมีลิขิตแจ้งว่าคณะกรรมการสมาคมวัดพระเชตุพน กรุงปารีสสาธารณสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับ ได้อาราธนาให้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี พิธีทำบุญเปิดวัดและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลนะครับ โดยกำหนดเดินทางระหว่างวันที่เจ็ดวันที่แปดถึงสิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมด้วยผู้ติดตามจำนวนหกรูปนะครับประกอบด้วยสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามรูปที่สองเป็นพระอุดรคณารักษ์นะครับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม รูปที่สามพระมหานรินทร์อภิฉันโตวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม รูปที่สี่พระมหาวิเชียรสิริวัฒโนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม รูปที่ห้าพระมหาสมเกียรติปัญญาสิริวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และรูปที่หกพระครูธรรมธรชัยพรชินวโร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งหกรูปครับ ต่อมาครับสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศได้มีลิขิต ขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณสหรัฐอเมริกานะครับ โดยแจ้งว่าคณะกรรมการบริหารวัดธรรมาราม สหรัฐอเมริกานะได้อาราธนาให้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ ในในพิธีทอดกฐินสามัคคีพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระวรยานวิเทศนะครับอดีตประธานสงฆ์วัดธรรมาราม พร้อมกับไปเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารวัดธรรมารามประจำปี ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดเดินทางนะครับในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ประกอบด้วยผู้ติดตาม รวมทั้งสิ้นห้ารูปครับ หนึ่ง สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สอง พระมงคลวชิรากรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สาม พระครูสังฆ บริบาลวัดยางน้อยจังหวัดอุบลราชธานี สี่ พระมหาอุกฤษกิติยาโนวัดสะเกตกรุงเทพมหานคร ห้า พระครูสมุนทพัฒน์เขมติโรวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งห้ารูปนะครับ ต่อมานะครับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะนะครับโดยเสนอแต่งตั้ง พระครูพัฒนกิจสุนทรอายุเก้าสิบเอ็ดพรรษาหกสิบเก้านะครับ เจ้าวาดวัดบัวลอยอำเภอหนองแกจังหวัดสระบุรี และเดิมท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองแกนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งพระราชเมธากร อายุเก้าสิบสามพรรษาเจ็ดสิบสอง เจ้าวาดวัดศรีบุรีรัตนารามอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีนะครับ เดิมท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสระบุรี ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสองที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้ง พระมหายงยุทธ ติกายาโน อายุ ห้าสิบสี่ พรรษา สามสิบ เจ้าวาดวัดบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี และรองเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่นะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้ง พระครูพิสุทธิ์ธรรมานุวัตร อายุ เจ็ดสิบสี่ พรรษา สี่สิบสี่ เจ้าวาดวัดน้ำใสอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง และเจ้าคณะอำเภอเขาชะเมานะครับให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเขาชะเมาครับที่ประชุมมีมติอนุมัติครับ ต่อมาสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีและรองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีจังหวัดละหนึ่งรูป โดย รายงานว่านะครับในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมมีมติอนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี และรองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเพิ่มอีกจังหวัดละหนึ่งตำแหน่งนะครับ เพื่อให้การปกครองคณะสงฆ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้เสนอแต่งตั้ง หนึ่ง พระวชิรคุณากร อายุ เจ็ดสิบสี่ พรรษา ห้าสิบสี่ นตเอก ปตม วัดสัตหีบ ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสัตหีบนะครับและเป็นเจ้าคณะอำเภอสัตหีบ ให้ดำให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีนะครับ สอง เสนอแต่งตั้งพระมหาโครจนัท สุเมธโสอายุ สี่สิบสอง พรรษา ยี่สิบสอง ปตเก้า สสม วัดบุรพาพิทยาราม อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบุรพาพิทยารามและรองเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งสองรูปครับ ต่อมานะครับพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้า เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้ง รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนหนึ่งรูปนะครับโดย ได้แจ้งว่าตามที่พระพุทธบาทพิทักษ์นะครับวัดพระบุตรวัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่งเดิมท่านดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดอยู่ ได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนว่างลงนะครับ จึงได้เสนอแต่งตั้งพระครูวิบูลย์เจติยาตร อายุ หกสิบสาม พรรษา สี่สิบสาม ปตห้า นตเอก คสม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุอริพุนใจ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน และท่านดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะอำเภอบ้านห้องนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับ ที่ประชุมมีมติอนุมัติ ต่อมานะครับ พระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ โดยเสนอแต่งตั้งพระวิมลมุนี อายุ ห้าสิบหก พรรษา สามสิบหก นะครับ ปตห้า นตเอก ปตบ สสม พรด ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระรามหลวง ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ และเจ้าคณะอำเภอกัลยาณิวัฒนา ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ และให้มีหน้าที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง ที่ประชุมมีมติอนุมัตินะครับ ต่อมานะครับ พระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เพิ่มอีกสามรูปนะครับ โดยเสนอแต่งตั้งหนึ่งพระครูสุนทรปปากรอายุเจ็ดสิบ อายุเจ็ดสิบพรรษาห้าสิบ นตเหกปตบเจ้าวาดวัดบุญเรือง อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย และเจ้าคณะอำเภอแม่ลาวให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายรูปที่สาม สอง พระครูอุดมคณารักษ์อายุหกสิบสองพรรษาสี่สิบเอ็ด ปตสี่ นตเหกปตบกม เจ้าวาดวัดอำมาตย์อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย และเจ้าคณะอำเภอเทิงนะครับให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายรูปที่สี่นะครับ และสามพระครูวิสารบุญยสถิต อายุหกสิบหกพรรษาสี่สิบหก นตเหกปตบ เจ้าวาดวัดหนองฮ่ออำเภออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย และเจ้าคณะอำเภอดอยหลวงนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะรูปนี้ให้มีหน้าที่ กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะนะครับ ที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งสามรูปครับ ต่อจากนั้นพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด พะเยาสองรูปนะครับหนึ่งรูปแรกเสนอแต่งตั้งพระราชรัตนมุนีนะครับ เดิมท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการาม เขตกรุงสารกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันท่านไปเป็นประธานที่พักสงฆ์ วัดป่าปาวนาภิรมย์ อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา และรูปที่สองพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ อายุ สามสิบหก พรรษา สิบห้า นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการาม เขตคลองสานกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันเนี่ย ท่านไปเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดพุทธชินวงศารามอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยานะครับที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งสองรูปครับ ต่อจากนั้นพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิต ขออนุมัติตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคหกนะครับดังนี้ หนึ่ง เขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง มีวัดสำนักสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าวัด ที่พักสงฆ์สิบห้าแห่งรวมเป็นสองร้อยสี่วัดแห่งนะครับ มีเจ้าคณะอำเภออยู่แล้วจำนวนสองรูป ขออนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง สอง เขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย มีวัดสำนักสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบสี่วัดที่พักสงฆ์แปดแห่ง รวมเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวัดแห่ง ปัจจุบันมีรองเจ้าคณะอำเภออยู่แล้วจำนวนสองรูปจึงขออนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงรายเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งครับ สาม เขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอปานจังหวัดเชียงราย มีวัดสำนักสงฆ์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าวัดแห่ง ที่พักสงฆ์ยี่สิบหกแห่งรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัดแห่ง ปัจจุบันมีเจ้าคณะอำเภออยู่แล้วสองรูป จึงขออนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอปานเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง สี่ เขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับมีวัดสำนักสงฆ์ เจ็ดสิบสี่วัดแห่ง ที่พักสงฆ์ยี่สิบแห่งรวมเป็นเก้าสิบสี่วัดแห่ง ปัจจุบันมีรองเจ้าคณะอำเภออยู่แล้วหนึ่งรูป จึงขออนุมัติให้มีรองเจ้าคณะอำเภอเวียงสาเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งครับ และห้าเขตปกครองคณะสงฆ์อำเภอภูซางจังหวัดน่านมี สำนักมีวัดสำนักสงฆ์จำนวนสามสิบวัดที่พักสงฆ์แปดแห่ง รวมเป็นสามสิบแปดวัดแห่งนะครับ เนื่องจากอำเภอนี้ปัจจุบันยังไม่มีรองเจ้าคณะอำเภอ จึงขออนุมัติให้มีรองเจ้าคณะอำเภอภูซางเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง ที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งหมดครับ ต่อมานะครับพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตรายงาน ว่าพระราชธรรมาลังการนะครับอายุเก้าสิบสี่พรรษาเจ็ดสิบสี่ เจ้าวาดวัดบุญญาวาสวิหารพระรามหลวงอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหกได้ถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ประชุมมีมติรับทราบครับ และเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่อง คณะรัฐมนตรีนะครับประกาศ วันที่สิบสามตุลาคมของทุกปีนะครับ เป็นวันนวมินทรมหาราช โดยในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับได้มีมติรับทราบและนำประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องพระราชทานชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับโดยความความว่านะครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบ เจ็ด ปี หรือเรียกว่าสัตตมวัตร เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดอย่างหาที่สุดมิได้ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่า วันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐตามที่รัฐบาลขอพระราชทานพระมหากรุณานะครับ และในการนี้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้กำหนดจัดพิธีเจริญ ทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์นะครับณท้องสนามหลวงในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยให้ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินิมนต์พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รูปนะครับ ประกอบด้วยสมเด็จพระราชาคณะ พระราชาคณะจำนวน สิบ รูป และพระสงฆ์สามเณรที่รับบิณฑบาต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รูป โดย นิมนต์พร้อมกันณท้องสนามหลวงเวลา หกนาฬิกานะครับ จัดให้มีพิธีปฏิบัติเจริญพระพุทธมนต์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่ประชุมมีมติรับทราบนะครับ ต่อจากนั้นนะครับได้มีการขอยกวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาสองวัดนะครับ โดยวัดแรกเป็นการขอยกวัดกกร้าง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองนะครับตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยได้รับความเห็นชอบจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองและเจ้าคณะพระสังฆาธิการตามลำดับ และเจ้าคณะใหญ่หนกลางให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ และวัดที่สองเป็นวัดกามร้าง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยได้รับความเห็นชอบจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองและเจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าสังกัดตามลำดับและเจ้าคณะใหญ่หนใต้ได้ให้ความเห็นชอบแล้ว ที่ประชุมมีมติอนุเห็นชอบมายกวัดร้าง ขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษาทั้งสองวัดนะครับ
ระเบียบวาระที่หกนะครับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับวันนี้มีสองเรื่องที่สำคัญดังนี้นะครับคือหนึ่งเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับก็ได้มีการขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนสองแห่งด้วยกันนะครับคือหนึ่งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แห่งที่สี่สิบแปดนะครับตั้งอยู่ที่ วัดรางหวายนะครับอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีและสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกาญจนบุรีแห่งที่สี่สิบเก้านะครับตั้งอยู่ที่วัดบ้านทวนนะครับอำเภอ พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและเรื่อง อ่าสุดท้ายนะครับก็คือ เป็นเรื่องขอผู้แทนมหาเถรสมาคมและผู้ติดตามเป็นผู้แทนคณะสงฆ์ไทยเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับด้วยสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยได้มีหนังสือแจ้งว่าคณะสงฆ์แห่งชาติเวียดนาม และคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วย กิจการชาวเวียดนามพ้นทะเลนะครับขอนิมนต์ผู้แทนมหาเถรสมาคมและคณะเพื่อเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ <coughs> จำนวนไม่เกิน สิบ รูปคน ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ผู้แทนมหาเถรสมาคมพร้อมผู้ติดตามรวมจำนวน สี่ รูป สอง ผู้แทนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชราชวิทยาลัยจำนวน สาม รูป และผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรวมจำนวน สาม รายนะครับ ในการนี้นะครับ ที่ประชุม <coughs> ได้ พิจารณาคัดเลือกนะครับ ผู้แทนของมหาเถรสมาคมคือสมเด็จพระมหาธีราจารย์และ พระพรหมเสนาบดีนะครับ เป็นผู้แทนมหา มหาเถรสมาคมนะครับ เข้าร่วม ในการเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม